สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราขอนำเสนอ การจัดทำโครงการทางวิชาการกันนะคะ โครงการคือ เอกสารหรืองานเขียนที่ผู้เขียนเรียบเรียงขึ้น เพื่อแสดงแผนการปฏิบัติงานที่กำหนดขึ้นอย่างเป็นระบบ ให้นำไปปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ความสำคัญของโครงการ 1. ช่วยให้การดำเนินการสอดคล้องกับนโยบายหรือความต้องการของหน่วยงาน 2. ทำให้การดำเนินงานนั้นมีทิศทางที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 3. เป็นหลักฐานและใช้ในการประเมิน ค่างานที่ผ่านมาและเป็นแนวทางในการดำเนินการครั้งต่อไปได้ องค์ประกอบของโครงการมี 3 ส่วนได้แก่ ส่วนนำ ส่วนที่เป็นตัวโครงการ และส่วนขยาย ส่วนนำได้แก่ 1. ชื่อโครงการ 2. ชื่อผู้เสนอโครงการหรือผู้รับผิดชอบในโครงการ 3. ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการหรือหลักการและเหตุผล 4. วัตถุประสงค์ 5. ผู้เข้าร่วมโครงการ ส่วนที่เป็นโครงการได้แก่ วิธีการดำเนินโครงการ ส่วนขยายได้แก่ 1. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 2. งบประมาณในการดำเนินงานตามโครงการ 3. กำหนดระยะเวลาการดำเนินงาน 4. สถานที่ในการดำเนินงานค่ะ
วิธีการเขียนโครงการ 1. ชื่อโครงการ สื่อความถึงใจความหลักของโครงการ ควรเขียนให้ชัดเจน ไม่คลุมเครือ หรือกว้างจนเกินไป 2. ชื่อผู้เสนอโครงการ หรือผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ดำเนินการหรือผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานตามโครงการที่เสนออาจเป็นคนเดียวหรือเป็นคณะ หรือเป็นหน่วยงาน การเสนอชื่ออาจเสนอเฉพาะชื่อ หรือเฉพาะระบุหน้าที่รับผิดชอบด้วยก็ได้ 3. ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการหรือหลักการและเหตุผล การอธิบายความเป็นมาและภูมิหลังของการเสนอโครงการ ความสำคัญของโครงการ รวมทั้งรายละเอียดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้ที่อนุมัติเข้าใจที่มา ความเห็นความสำคัญ และเข้าใจโครงการที่เสนอมาก 4. วัตถุประสงค์ การชี้แจงจุดมุ่งหมายของโครงการ ถือเป็นการกำหนดทิศทางของการดำเนินงาน และแนวทางการปฏิบัติ การเขียนวัตถุประสงค์ จะต้องชัดเจนและรัดกุมเพื่อให้การปฏิบัติงานได้สะดวกขึ้น 5. ผู้เข้าร่วมโครงการ หรือเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดที่ทำให้ผู้ทำโครงการต้องการให้มาเข้าร่วมกิจกรรม จะต้องสอดคล้องกับวัตถุที่กำหนดไว้ค่ะ 6. ระยะเวลาและการดำเนินงาน ควรกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดโครงการให้ชัดเจน อาจเขียนในลักษณะแผนภูมิแสดงเวลาดำเนินการไว้ในส่วนวิธีการดำเนินการด้วยก็ได้ ไม่ควรเขียนระยะเวลาดำเนินการที่ไม่ชัดเจน 7. สถานที่การดำเนินงาน ควรระบุสถานที่ที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ในการส่วนที่จัดโครงการเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถติดตามได้โดยง่ายค่ะ
วิธีการดำเนินงานโดยปกติจะมี 3 ขั้นตอน 1. ขั้นเตรียมงาน 2. ขั้นดำเนินงาน 3. ขั้นสรุปและประเมินผล 9. ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรืองบประมาณมี 4 หมวด 1. หมวดค่าตอบแทน 2. หมวดค่าใช้สอย ค่าใช้จ่ายต่างๆ 3. หมวดวัสดุ 4. หมวดค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด
10. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ผลที่คาดว่าจะได้รับ การคาดคะเนผลประโยชน์จากการดำเนินโครงการที่จะเกิดขึ้นแก่บุคคลหรือส่วนรวม ควรเขียนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ 11. การประเมินผลโครงการ การประเมินผลโครงการเป็นการระบุวิธีการประเมินผล ซึ่งต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ และอาจจะระบุชื่อผู้รับผิดชอบเรื่องการประเมินผลค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอฝากลักษณะของโครงการที่ดี 1. สามารถแก้ปัญหาของหน่วยงานนั้นๆได้ 2. มีรายละเอียด วัตถุประสงค์ เป้าหมายต่างๆ ชัดเจน มีความเป็นไปได้ และสามารถดำเนินงานได้จริง 3. รายละเอียดของโครงการต่อเนื่อง สอดคล้องสัมพันธ์กัน 4. ตอบสนองความต้องการของกลุ่มคน สังคม และชาติได้ 5. ปฏิบัติแล้วมีประโยชน์และสอดคล้องกับแผนงานหลักของหน่วยงาน 6. โครงการกำหนดขึ้นจากข้อมูลจริงที่ได้ศึกษาวิเคราะห์แล้ว 7. ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานและผู้บริหารทุกๆด้าน รวมทั้งทรัพยากรที่จำเป็น 8. มีระยะเวลาดำเนินงานที่แน่นอน ระบุวันเริ่มต้นและสิ้นสุด 9. สามารถติดตามและประเมินผลได้ค่ะ
จากข้อมูลนี้เด็กๆก็เขียนโครงการกันได้แล้วล่ะสิ ครับคุณครู